ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดหนองคายนะครับเพราะว่าในปีที่ผ่านมานะครับจะมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางไปชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับไม่ต่ำกว่า 200,000 คนนะครับถือว่าทำรายได้ให้กับทาง จังหวัดหนองคายมากพอสมควรนะครับถือว่าเป็นถ้าจะเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดหนองคายมีจังหวัดเดียวในโลกนี้ก็ว่าได้นะครับว่าสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา ในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายนะครับหรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดครับ
ครับงานนี้งานใหญ่ระดับโลกแบบนี้นะครับมีกี่หน่วยงานที่มาร่วมกันกี่ภาคส่วนครับ
ในส่วนนี้นะครับขอเรียนนะครับว่าในการ จัดงานบั้งไฟพญานาคในครั้งนี้นะครับในจังหวัดหนองคายนะครับ ได้มีการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้ทุกส่วนได้มีส่วนร่วมในการที่จะ ร่วมทำงานร่วมกันนะครับการเป็นเจ้าภาพนะครับในการดำเนินการร่วมกันนะครับก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมทุกกันทุกภาคส่วนไม่ว่าเอกชนนะครับในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่อง ที่พักเรื่องอาหารต่างๆนะครับเราได้ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนให้มาช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อยากเห็นงานออกมาเป็นแบบไหนครับคนดูสัก เท่าไหร่ดีครับงานนี้
ในปีนี้นะครับเราคาดว่านะครับจะมี นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเราคาดว่าจะมีมากกว่าในปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในปีนี้เรามีการประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องการจัดงานมา ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแล้วก็เรามีเพิ่มมีกิจกรรมต่างๆที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมอีกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการจัดทำ กระโปไฟนะครับเป็นกระทงที่ทำจากกะลามะพร้าวนะครับที่เราจัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยเราทำกะลามะพร้าวเนี่ยประมาณ 60,000 นะครับ72นะครับ22กระโปงนะครับคือเราจะผูกเชือกแล้วก็ลอยตามลำแม่น้ำโขงไปนะครับจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับในวันดังกล่าวนะครับนอกจากนั้นนะครับเราได้ให้ทางอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดหนองคายทั้ง9อำเภอนะครับจะทำเรือไฟนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอมาโชว์ในเป็นรูปแบบของเรือไฟ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับในวันดังกล่าวถือว่าในปีนี้เราจัดได้อลังการกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ
เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็สุดท้ายนะครับอยากขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกทั่วทุกภูมิภาคนะครับในจังหวัดนะครับมาชมมาเยือนจังหวัดหนองคายมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะครับตุลาคมนี้นะครับในส่วนของจังหวัดเองนะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเยือนหนองคายเพื่อเกิดความประทับใจให้มากที่สุดครับ
ตอนนี้ สถานการณ์ที่จังหวัดหนองคายเป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ครับตอนนี้ทุกท่านคงทราบข่าวแล้วนะครับในเรื่องแม่น้ำโขงนะครับเรื่องมีระดับน้ำที่สูงขึ้นนะครับในระดับตลิ่งตอนนี้จะปริ่มอยู่ในระดับที่ตลิ่งแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับคาดว่าอีกภายในไม่กี่วันนะครับระดับน้ำคงจะลดลงนะครับก็คงจะไม่เป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องกับการไปเดินไปชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคแต่อย่างใดครับ
ขอบคุณมาก